รถลากไม้คันนั้นขโยกขยเยกมาบนทางในป่า เอื่อยอ่อยเหมือนคนชราที่พยายามลากสังขารไปสู่ที่ตายด้วยความหวังว่าจะขอตายในที่อันควรจะตายเสียงเครื่องยนต์เร่งแรงเมื่อกำลังจะขึ้นที่สูงพอลงถึงที่ราบมันก็โคลงเอียงซ้ายทีขวาทียังอิดโรยและเหน็ดเหนื่อย ชายสองคนใช้ผ้าขาวม้าสีเข้มตาใหญ่โพกหัวหลุบลงมาเกือบปิดตานอนหมอบดูความเคลื่อนไหวของรถคันนั้นอย่างสนใจความจริงรถแบบนี้ผ่านไปแล้วคันหนึ่งแต่มีคนอยู่ในรถมากเกินกว่าที่เขาจะทำอะไรลงไปได้และคันนี้เป็นคันที่สองมีคนเพียงสองคนเท่านั้นคนหนึ่งเป็นคนขับอีกคนหนึ่งนั่งเคียงข้าง เอาไอ้คันนี้สถานบอกอีกประเดี๋ยวก็ค่ำทำไงดีครับวกลงเนินไปดักรอตรงทางขึ้นเนินรถมันต้องช้าฉันจะเล่นคนขับนายเล่นไอ้คนนั่งข้างครับ การรับคำทั้งสองปล่อยให้รถคันนั้นเลี้ยวโค้งหายไปในแมกไม้แล้วถลันตัดเนินอันเป็นทางลัดสำหรับคนเดินไปสู่อีกทางหนึ่งซึ่งประเดี๋ยวไอ้รถคันนั้นมันต้องวกไปตัดทางอันคดเคี้ยวเหมือนข้อศอกนั้น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินทั้งสองคนอยากให้มืดเสียโดยเร็วเพราะไม่แน่ใจว่ายังมีรถตามหลังมาอีกหรือไม่และด้วยความรู้สึกคล่ำเคร่งไม่ต่างกันต่างมุ่งมั่นจะจู่โจมทำงานให้สำเร็จอย่างปราศจากความขาดตกบกพร่องทั้งสองหมอบคนละฝั่งทางเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มใกล้เข้ามาขณะนั้นรถเริ่มขึ้นเนินลาดอีกเนินหนึ่งเสียงเครื่องยนต์มันดังแรงสนั่นไปทั้งป่าอันเงียบสงัด ตาของคนขับเพ่งมองทางส่วนคู่หูเขาสับประงกสลึมสลือด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสถานเพ่นแผ่วออกมาจากข้างทางพร้อมกับการตามติดจากอีกฟากหนึ่งไม้ยาวประมาณศอกเศษประเคนลงบนหัวโชเฟอร์ผู้เคราะห์ร้ายมันสะบัดหน้าเล่าด้วยความเจ็บปวดเมื่อโดนเข้าอีกทีหนึ่งจึงหมอบไปแล้วสถานก็ปล่อยให้เป็นภาระกันที่จัดการกับอีกคนหนึ่งโดยไม่ยากเย็นอะไรเขารีบเบรกรถก่อนที่มันจะถอยหลังแต่เกียร์ยังค้างมันจึงสะท้อนสำลักเครื่องแล้วดับไปในทันทีรถตายอยู่บนสันเนินนั่นเองแล้วความเงียบสงัดก็กลับมาอีกวาระ ร่างชายทั้งสองถูกลากลงจากรถหายเข้าไปในหมู่ไม้อันหนาทึบแม้จะหมดความรู้สึกหรือสลึมสลือแต่ก็ยังถูกพันธนาการเอาไว้แน่นหนาพอควรซึ่งคงต้องใช้เวลานานกว่าจะช่วยตัวเองได้สถานกลับมาที่รถติดเครื่องแล่นขึ้นเนินต่อพอถึงยอดเนินมองเห็นป่าโปร่งพอที่จะพารถแหกทางไปได้อย่างสบายสถานเลี้ยวลงทันที ป่าเขียวชอุ่มเพราะร่องรอยฝนที่แม้จะจากไปแล้วดอกไม้ป่างามสะพรั่งเสียงนกร้องสั่งแสงอาทิตย์เมื่อลับฟ้าลมหนาวพลิ้วสอดแทรกกิ่งและใบไม้อ่อน พริบตานั้นเองเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวแล้วความสงบก็สิ้นไปป่าแตกด้วยเสียงดังและแสงเพลิงที่ลุกท่วมรถแล้วเขาก็กลับไปกินข้าวที่บ้านนายปางโดยเจ้าของบ้านไม่ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ร่วมครึ่งคืนวันนั้นชายสองคนเดินโซซัดโซเซล้มลุกคลุกคลานเลือดแดงจากแผลบนหัวเปิดเสื้อผ้าเข้าไปในเขตโรงเลื่อยเถื่อนผู้คนพากันแตกตื่นไม่ได้ทราบเรื่องจากชายทั้งสองว่าถูกทำร้ายรถบรรทุกไม้รวมทั้งไม้ท่อนเท่าที่บรรทุกมาถูกชิงเอาไป พวกทำไม้เถื่อนในป่ายังไม่ได้รับข่าวเรื่องยิ้มถูกตีหัวและนายสมานถูกเผารถเสียทั้งคันเพราะข่าวนั้นมาไม่ถึงแล้วก็ไม่ใช่ข่าวจำเป็นที่ต้องแจ้งมาให้พวกทำไม้ทราบฉะนั้นการที่รถบรรทุกไม้เกิดถูกชิงเอาไปจึงเป็นข่าวประหลาดมหัศจรรย์ที่สุดในโลก มันเรื่องอะไรกันจะมาขโมยรถบรรทุกไม้และใครกันมันจะเอาไปทำไมกันมันจะไปรอดหรือเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาถามกันจ้าละวัน โรงเลื่อยกลางป่าวันนั้นจึงมีแสงสว่างเป็นพิเศษผู้คนที่ล้วนแล้วแต่ร้ายกาจชาติชั่วจากถิ่นต่างๆซ่องสุมคับคั่งต่างพกอาวุธประดามียกกันขึ้นรถบรรทุกและจี๊ปออกไปยังที่เกิดเหตุที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าเงียบสงัดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นจึงมีการตรวจตารอยล้อรถบนทางซึ่งแม้รถใหม่จะเข้ามาทับรอยให้สับสนแต่ก็ยังพอมองรอยล้อรถบรรทุกได้จากนั้นก็เริ่มติดตามรอยเรื่อยไปจนย้อนกลับมาสู่สันเนินคนเดินตามรอยไปเป็นกลุ่มไฟฟ้าเดินทางสว่างวอบแวบกลาดไปทั่วทุกทิศทางพักใหญ่ก็ได้กลิ่นไหม้และเห็นแสงไฟริบหรี่แล้วทุกคนก็กลูกันเข้าไปที่ซากรถที่ตกเป็นเหยื่อเพลิงจนโทรมเกือบมอดแล้วกลิ่นยางไหม้เหม็นตลบอบอวนส่วนที่เป็นเหล็กบางชิ้นยังลุกแดงอยู่ต้นไม้ใบหญ้าบริเวณนั้นถูกไฟแลบเลียส่งกลิ่นปะปนกับกลิ่นน้ำมันกลิ่นไม้กลิ่นสารพัดกลิ่นอันเป็นสัญลักษณ์ของความชิบหายในขั้นต้น เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งอย่างชัดเจนและผู้จะทำงานชนิดนี้ได้ต้องมีไม่น้อยกว่า2คนและทำอย่างอาจหาญไม่เกรงกลัวพวกโรงเลื่อยซึ่งทรงอิทธิพลยอดเยี่ยมในป่าลึกมันเนื่องมาแต่อะไรกัน นานเท่านานจนไม่มีใครจดจำว่านับแต่คนของเฒ่าแก่อุ่นนายทองมากพ่อของสมานและหุ้นส่วนเล็กน้อยอีกไม่ต่ำกว่า 3-4 คนได้มองเห็นว่าทรัพยากรอันสำคัญของชาติไทยคือไม้จะยังความร่ำรวยให้แก่ตนคนเหล่านั้นก็ได้เข้ามาในป่าแล้วลงมือตัดไม้กันอย่างเสรี ไม่มีใครเลือดตกยางออกเพราะการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเพราะชื่อเสียงของคนเหล่านี้ดังพอจะข่มขวัญใครต่อใครได้จากนั้นมาตราบจนทุกวันนี้งานของเขาเป็นไปอย่างราบรื่นมีคนทำงานมากขึ้นกิจการขยายกว้างไกลกระทั่งขยับขยายถึงกับตั้งโรงเลื่อยเถื่อนขึ้นได้มีรถบรรทุกไม้หลายคันป่าทั้งป่าเหมือนอยู่ภายใต้อุ้งบาทของขุนมารกิจการทุจริตมหึมารายนี้ซ่อนตัวมันอย่างเงียบๆเฉพาะในวงการใกล้ชิดไม่มีข่าวไปถึงอำเภอซึ่งแม้ว่าจะมีขนาดเพียงป่าไม้อำเภอหรือเจ้าพนักงานส่วนที่เกี่ยวข้องก็อาจทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเสียเพราะอย่างน้อยคนเหล่านั้นต้องนึกถึงชีวิตและสวัสดิภาพครอบครัวที่อยู่ได้อย่างปกติสุขตราบใดที่เขาเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ชีวิตคนเหล่านั้นมีรายได้วันหนึ่งสำหรับวันหนึ่งเดือนหนึ่งสำหรับเดือนหนึ่งและเขาก็จะอยู่กันไปอย่างนั้นโดยไม่เดือดร้อนแต่หากไปแตะต้องเข้าชีวิตเขาก็ไม่ได้แพงไปกว่าราคาลูกปืนสัก2 นัด แต่บัดนี้ศัตรูเกิดขึ้นแล้วและมันมาในรูปลักษณะอันพิลึกพิลั่นเป็นศัตรูที่มองไม่เห็นตัวคาดคะเนไม่ได้ด้วยว่าเพราะอะไรและจากใคร ความเป็นใหญ่เป็นโตที่จับขั้วหัวใจของคนชั้นลูกจ๊อกเลื่อยไปกระทั่งถึงนายใหญ่คือผู้จัดการโรงเลื่อยเริ่มเสื่อมเริ่มเจ็บใจเพราะถูกลูบคมคนของโรงเลื่อยเริ่มกระจายไปตามหมู่บ้านเพื่อสืบสาวราวเรื่องเอาตัวให้ได้ว่าใครแต่พวกชาวบ้านป่าเหล่านั้นไม่อาจให้ความสว่างกับเขาได้ทุกคนไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยนอกจากก้มหน้าก้มตาทำมาหากินไปตามประสาคนยากความบรรลัยในป่าเริ่มต้นขึ้นแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นผู้จัดการห่อจี๊ปเข้าไปในบ้านโพเงินเพื่อรายงานให้นายสมานทราบว่าบัดนี้กิจการของเขารู้จักคำว่าชิบหายเข้าแล้ว ผู้จัดการโรงเลื่อยผู้มีนามว่านายเขียมรายงานด้วยความโกลนกระวายและอับอายแต่สมานมีอะไรมากกว่านั้นเพราะเขาสะดุ้งจนตัวลอยหน้าซีดเหมือนอะไรดีเพราะตกใจและแขนปานกระอักเลือด อย่างไรก็ดีเขาก็ยังมีสติยังรู้ได้ว่าคืนให้ข่าวนี้ดังมาถึงโพเงินสะท้อนถึงคนที่ตลาดบ้านสมิงเขาวางหน้าได้ยากยิ่งไปกว่าเก่าลำพังรถของเขาที่แหลกไปกับบานของนายยิ้มที่บานแบะและบ้างก็เดินไม่ได้อีกนานวันเหล่านี้เป็นความอับอายเกินสมควรแล้วขืนปล่อยข่าวจริงเรื่องนี้ออกมาอีกมนุษย์ทั้งหลายที่ระย่อต่อความเป็นใหญ่ของเขาต้องเฝ้ามองด้วยความฉงนสนใจและคลึกครื้นว่าไอ้พวกนี้จะโดนดีอย่างไรอีกต่อไปเรื่องมันคงไม่จบลงง่ายๆแน่ เรื่องเล็กเขาทำเป็นไม่สะดุ้งสะเทือน พวกเด็กๆของเราเกิดแค้นกันขึ้นเลยทำให้เราเดือดร้อนไปด้วยไปสืบเรื่องให้ดีกว่าว่าไอ้คนขับคนนั้นน่ะมันมีเรื่องขัดใจกับใครหรือเปล่าถ้าได้ตัวแล้วอย่าทำอะไรนะข้าต้องการตัวเพื่อซักถามอะไรต่อไป แล้วเขาก็ไล่ให้นายเคียมกลับลงเรื่อยส่วนตัวเขาเองห่อรถเก่าค่ำกล้าเพราะยังไม่ได้ซื้อใหม่ดิ่งเข้าบ้านสมิงเพื่อรายงานให้ว่าที่พ่อตาของเขาฟัง และนี่ต้องนับเป็นครั้งแรกที่เฒ่าแก่อุ่นหรือกำนันอุ่นได้รับทราบว่าผลประโยชน์ของเขาถูกทำลายเสียหายลงไปแต่แรกเป็นแต่เพียงคนของสมานและรถของสมานแต่คราวนี้เขาเป็นหุ้นใหญ่ในกิจการป่าไม้นอกกฎหมายรถยนต์บรรทุกไม้ที่ซื้อเมื่อปีก่อนถูกเผาแบบเดียวกับรถของว่าที่ลูกเขยของเขานี่แปลว่ามือของฝ่ายตรงกันข้ามได้บุกเข้ามาในป่าในดงแล้วความรู้มันกว้างขวางพอใช้ วันที่นายเคียมมารายงานเจ้านายเขาเป็นวันเดียวกันกับที่สถานปล่อยให้กลั่นกลับมารายงานให้นายสาวทราบและเพื่อจะรับรายงานต่อไปว่าบัดนี้อาการของนายยิ้มเริ่มดีขึ้นแล้วหรือยังและเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือต้องการให้กลั่นกลับมาฉายรัศมีในตลาดให้เป็นที่รู้กันว่าคนของแสงจันทร์ไม่ได้หายหัวไปไหนให้เป็นที่ผิดสังเกตแมวมองที่วิเศษเยี่ยมยังหาตัวจับไม่ได้เลยกับน้าพวงและตาอ่านสองคนผัวเมียซึ่งนับตั้งแต่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรความสนุกของการกัดปลาตีไก่หรือไพ่ตองของตาอ่านก็หันหลังให้กันตาอ่านเที่ยวเปะปะเข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้คุยกับใครต่อใครเรื่อยเปื่อยยังคนเจ้าสำราญพร้อมสดับตรับฟังข่าวคราวหรือความคิดเห็นพวกตลาดเพื่อไปถ่ายทอดให้นายสาวแกอีกทอดหนึ่ง กลั่นเป็นคนใกล้ชิดอยู่ในบ้านเล็กของแสงจันทร์2 วันหรือ3 วันเขาจึงออกมาที่ตลาดสักครั้งเพราะฉะนั้นการที่เขาหายไปวันหรือ2 วันก็ไม่เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจของใคร เรื่องรถลากไม้ในป่าถูกเผาเป็นข่าวที่เบียดแทรกมาถึงกำนันอุ่นอย่างเงียบกริบรู้กันเฉพาะคนชั้นผู้ใหญ่ทั้งสิ้นกำนันอุ่นมีความเจ็บใจก็จริงแต่ยังมีเรื่องอื่นเข้ามาปะปนเรียกร้องความสนใจเขาให้เบนไปหากระทั่งความโมโหโกรธาเรื่องนี้เบาบางลงเขาก็ได้แต่สั่งการอย่างเฉียบขาดว่าให้พยายามหาตัวฝ่ายตรงกันข้ามให้ได้พร้อมวิจารณ์อย่างเท่าที่สมองของเขาเพียงแค่นั้นจะให้ความฉลาดว่าศัตรูคงจะมีจำนวนมากและกระจายกำลังไปทั่วแล้ว หากว่ามันยากก็ยากอย่างหญ้าป่าคอก พ่อเอื้อยว่า ใช้ความพยายามน้อยหน่อยเท่านั้นเองไม่ช้าก็จะได้ตัวได้มันมาสักคนจะได้รู้ใครเป็นหัวหน้าแล้วก็เสียกระสุนสัก3 นัดเพื่อให้มันตายยากๆตายทรมานเรื่องก็จะเงียบไป เอื้อยถ่ายข่าวอีกข่าวหนึ่งมาให้แสงจันทร์ฟังว่าเพราะพ่อมีเรื่องยุ่ง2 เรื่องเรื่องหนึ่งคือพี่อำนวยจะกลับจากสิงคโปร์เพราะพ่อทนไม่ไหวเขาใช้เงินเหมือนยังกับเบี้ยเขาจะขอไปฮ่องกงต่อพ่อไม่ยอมเพราะรู้ว่าขืนไปฮ่องกงก็หมดเป็นแสนอีกส่วนอีกเรื่องเป็นเรื่องผู้หญิงชื่อจรนัยที่ฉันบอกแสงจันทร์แล้วยังไงเล่าว่าเป็นนางผดุงครรภ์ผู้หญิงไม่ยอมเหยียบย่างมาที่นี่แต่เขากำลังหาเงินทองเพื่อจะเปิดร้านที่อำเภอพ่อยังไม่มีทางทำอะไรผู้หญิงคนนั้นได้ แล้วเรื่องเผารถลากไม้ก็คงกลายเป็นเรื่องเล็กไปสิแสงจันทร์ทายก็อย่างนั้นเรื่องอื่นสำคัญน้อยกว่าเรื่องผู้หญิงคนนั้นนี่คนเขาพูดกันว่าสวยมากฉลาดด้วยพ่อยังพูดเปรยๆว่าอยากได้เมียที่มีความรู้ในเรื่องการพยาบาลสักคนถ้าได้มาก็เหมือนพ่อมีนางพยาบาลประจำตัว <laughs> แสงจันทร์ได้แต่หัวเราะเพราะไม่อยากพูดอะไรให้เป็นที่กระเทือนจิตใจของเอื้อยปรากฏว่าวันนั้นเองแสงจันทร์ดำเนินการแบบลำหักลำโค่นเพื่อสร้างความวุ่นวายใจให้แก่กำนันอุ่นผู้เชื่อมั่นว่าความเป็นเจ้าพ่อบ้านสมิงของเขาต้องการอะไรต้องได้นั่นไม่มีใครขัดขืน สุนทรเดินทางออกจากบ้านสมิงเข้าไปในอำเภอเพื่อจะตกลงกับคนรักของเขาแล้วค่ำวันนั้นเองกลั่นก็เดินทางไปสู่ป่าที่สถานสายฟ้ารอคอยอยู่อีกครั้งหนึ่ง ป่าไม่ใช่หมู่บ้านและบ้านที่อยู่ก็ไม่ใช่ป่าก็ไม่ได้สนิทสนมชิดเชื้อกันเมื่อผู้จัดการโรงเลื่อยเถื่อนกลับมาก็พกเอาความโง่มาด้วยเพราะเจ้านายเขาสั่งการส่งเดชเขาปฏิบัติตามคำสั่งนั้นคือสอบสวนลูกน้องเขาว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครหรือเปล่า โชเฟอร์คนเคราะห์ร้ายย่อมรู้ว่าหากไม่ได้ให้ความกระจ่างแก่เจ้านายเสียบ้างตัวเขาเองจะกลายเป็นคนไม่มีความหมายอะไรเลยฉะนั้นเขาจึงนึกจึงคิดเอาว่าจะเอาใครดีเป็นเหยื่อเพื่อจะหาทางหาตัวผู้ก่อความเดือดร้อนให้เจ้านายเป็นการกำจัดข้อบกพร่องเขาให้น้อยลงเขาตัดสินใจเลือกเอาลูกบ้านป่าคนหนึ่งเพราะเขามีเหตุผลเช่นนั้นก็เนื่องมาแต่ว่าชายกลางคนคนหนึ่งมีเมียสาวอายุอ่อนกว่าเกือบ20 ปีผัวชื่ออ้ายอายุ40เมียชื่อคำแก้วอายุ22มีลูก2 คนแต่นางเมียยังสาวสวยสะพรั่งครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแม้จะมีด้วงแมงพยายามชอนชัยเพื่อให้เมียนอกใจผัวแต่ก็ไม่มีอะไรบั่นทอนความรักคนทั้งสองได้ เจ้าโชเฟอร์ผู้มีนามว่าสอนมาติดพันเมียนายอ้ายอยู่นานกระทั่งคบคิดกับพวกว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อได้โอกาสเห็นต้องฉุดกันเพื่อนฝูงของซ้อนเห็นว่าการจะฉุดเอาเมียคนอื่นมาบำเรออารมณ์เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเป็นการไม่สู้ดีงามนักประกอบกับซ้อนก็หาใช่เป็นนักเลงขนาดจะมีลูกน้องคอยรับฟังและสนองด้วยคำว่าขอรับกระผมเจ้านายแรงตัณหาของซ้อนจึงเป็นแรงดันที่มีอำนาจสักเพียงไรมันก็ยังไม่เกิดผล ซ้อนจึงเอานายอ้ายเป็นเหยื่อของความเดือดแค้นและเพื่อล้างอายเขาที่ถูกตีกระบาลกินเปล่าโดยไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาตีก็จัดแจงกราบเรียนผู้จัดการเขาไปเลยว่า ผมมีเรื่องก็มีกับตาอ้ายคนเดียวแหละครับเพราะมันโกรธที่ผมไปเกาะแก่เมียมัน ผู้จัดการเห็นว่าการจะได้ตัวใครสักคนผิดหรือถูกไม่สำคัญแต่เป็นการแก้หน้าของตนเพราะการไม่ได้ตัวคนร้ายก็เหมือนประกาศความด้อยของตนนั่นเองนายซ้อนจึงถูกฆ่าตัวไปคราวนี้มาถึงสถานสายฟ้าจากคำบอกเล่าของปางซึ่งเป็นพวกบ้านเดียวกับอ้ายพวกลงเลื่อยเขามาจับอ้ายไปเพราะเขาว่าอ้ายเป็นคนรังแกเขาแต่ความจริงพวกบ้านเราก็รู้กันอยู่แล้วไอ้ซ้อนคนขับมันอยากได้เมียของอ้ายเพราะเมียมันสวย เมื่อเขาเอาไปเขาจะทำอะไรสถานถามด้วยหายใจไม่ทั่วท้องก็ถีบเตะกระทืบหรือฝังเสียเลยใครจะไปรู้ป้างพูดอย่างเศร้าหมองสถานกวาดตามองเมียของป้างซึ่งนั่งกอดเข่าเศร้าซบตาแดงเพราะคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ชอบพอกัน ป่านี้ใครมีลูกใครมีหลานสาวต้องส่งไปที่อื่นขืนให้อยู่ก็แหลกจ้ะตัวฉันเองมีลูกตั้ง6 คนมันยังอยากเอาไปเป็นเมียชั่วคราวเลยนายคนเหล่านั้นเป็นพวกป่านี้เหรอ เปล่าป้างสั่นหน้ารวดแล้วแต่มาจากที่อื่นใจคอร้ายกาจชอบมีเรื่องไม่มีเรื่องกับคนอื่นมันก็มีเรื่องกันเองยิงกันตายแล้วก็ฝังกันเองตำรวจไม่รู้เรื่องตายแล้วก็ตายไป เราน่ะสถานพูดเหมือนเยาะเย้ยก็เป็นเพื่อนตาอ้ายทำไมเราไม่คิดช่วยเขานายเสียงป้างแสดงความไม่พอใจและคนความเจ็บใจที่ถูกถามเช่นนั้นนายจะให้ฉันทำยังไงปืนฉันไม่มีสักกระบอกเดียวเพียงแต่พวกเราเดินผ่านเข้าไปทางโรงเลื่อยเท่านั้นก็ตายเมื่อตายลูกไม่รู้เมียไม่รู้หลุมมันขุดประเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ฉันเองสถานเริ่มขยายอะไรออกมาบ้างพอให้เป็นที่อุ่นใจของป้าง ก็เป็นคนเอาเรื่องอยู่ชอบทำมาหากินสุจริตไม่เคยยอมให้ใครรังแกเป็นอันขาดฉันก็นึกอย่างนั้นเมียป้างพองกหัวขึ้นพูดเพราะท่าทางนายกับเพื่อนนายบอกชัดมันก็เหมือนกันป้างด้วยถ้าเขาไม่มีใครที่จะเป็นห่วงป้างก็คงเหมือนอย่างฉันแต่นี่ตาป้างมีเมียไงมีลูกความกล้าก็เลยกลายเป็นความขลาดที่ขลาดเพราะเห็นแก่เด็กตาดำๆนั่น เลือดของลูกผู้ชายและการต่อสู้ซึ่งสงบมานานถูกจี้ด้วยเชื้อเพลิงป้างก็ร้องออกมาอ้อข้อนั้นมันแน่นอนก็นั่นน่ะสิคนเราลงเมื่อเป็นเช่นนี้จะทำอะไรมันก็ต้องคิดหน้าคิดหลังไม่เหมือนกับคนที่ไม่มีห่วงบ่วงใยนายพูดถูกทุกอย่างเขารับอย่างเศร้าๆถ้าอย่างนั้นฉันว่าให้มันเป็นเรื่องของฉันดีกว่าเราจะช่วยนายอ้ายกับเมียเขาว่าแต่ว่าป้างจะร่วมมือด้วยไหมเล่าร่วมมือยังไงนาย ง่ายนิดเดียวตอนนี้ขอให้แกคิดดูหน่อยเถอะว่าถ้านายอ้ายถูกเอาตัวไปซ้อมนางเมียจะอยู่กับใครนอกจากลูกสองคนใช่นายแล้วก็ต้องมีคนมาขู่หากไม่ยอมเป็นเมียไอ้ผัวก็ตายมันต้องขู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วนางเมียจะทำยังไง ก็ยอมตายละมั้งนายเมียของป้างร้องถูกต้องแต่ถ้าตัวยอมตายแล้วลูกอยู่กับใครสถานหันไปถามคำตอบไม่มีนอกจากหน้าซีดประวันพลั่นพลึงจริงแล้วนายเสร็จมันแน่ก็ถ้าอย่างนั้นมาเราไปด้วยกันนึกเสียว่าไปทำบุญแกไม่ต้องทำอะไรตาป้างฉันทำเองขอให้แกพาฉันไปบ้านตาอ้ายเท่านั้นเป็นพอ ผัวหันมาทางเมียแต่เมียไม่ได้รีรอเลยเอายังไงเอาเถอะเราเป็นคนบ้านเดียวกันลำพังเราช่วยอะไรมันก็ช่วยไม่ได้เกิดมาเป็นคนต้องกลัวอะไรเราแกเมื่อพูดเช่นนั้นตาผัวก็กลายเป็นเสือขึ้นมาบ้างตกลงนายเอายังไงเอากันฉันเองก็ทนไม่ได้แล้ว ทั้งสองเตรียมการของเขาอย่างทะมัดทะแมงเราลงจากเรือนบ่ายหน้าเข้าสู่จุดหมายคือบ้านของนายอ้าย เด็กนอนไม่หลับความจริงควรหลับเสียตั้งแต่เข้าด้ายเข้าไฟแต่เด็กๆก็ยังไม่นอนเพราะขาดพ่อไปเสียคนหนึ่งนางแม่จะด่าจะว่าเพียงไรก็ไม่นอนแม่ก็ไม่อยากทุบตีเหมือนเคยเพราะขาดพ่อไปเสียคนหนึ่งและพ่อก็ไม่ได้ไปดี คำแก้วเมียของนายอ้ายพยายามที่จะไม่ให้ความทุกข์เข้ามาดลใจให้ตัวเองวุ่นวายอะไรไปกระทั่งทำความเดือดร้อนเจ็บปวดให้กับลูกทั้งสองขณะที่หล่อนกำลังวุ่นวายอยู่กับลูกนั้นก็มีเสียงร้องเรียกข้างล่าง แก้ว แก้วเอ้ยพี่มาแล้วใครหล่อนร้องถามพี่ซ้อนไงเรามาทำไมอีกเสียงหญิงสาวเต็มไปด้วยความเครียดแค้นเอาพี่ไอ้ไปไว้เสียที่ไหน เปิดประตูลงมาคุยกับพี่ก่อนแก้ว สอนซึ่งมีเครื่องหมายของกระบาลที่ส่วนหนึ่งแยกร้องขึ้นมา ไม่อย่างนั้นเราก็อ้ายมันจะเดือดร้อนกว่านี้นะ เมียสาวของอ้ายรู้ดีว่านายสอนต้องการอะไรจากหล่อนและเขาก็ได้พยายามมาแล้วแต่หล่อนก็ลังเลคิดไม่ตกว่าควรทำอย่างไรดีเป็นห่วงผัวก็เป็นห่วงบางทีซ้อนอาจช่วยได้เด็กก็ยังบ่นและครวญครางถึงพ่อไม่ขาดปากคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูทันทีนั้นซ้อนก็พรวดเข้ามาหัวยังพันผ้าสีขาวหน้าแดงก่ำตาลุกวาวเต็มไปด้วยอำนาจของดำกฤษณาแก้วผัวแกเห็นจะตายแน่ทำไมต้องตายเขาจะตายทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นาหล่อนร้องเสียงหลงแก้วไม่รู้หรอกเหรอว่าเขาไม่ควรมาทำพี่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไปตัดไม้แล้วก็กลับมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนเล่นอยู่ข้างล่างซ้อนยิ้มแสยะราวกับเขาเห็นสภาพดังที่เขาวาดไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นความจริงฮ่าเหลวล่ะแก้วเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาไปดักรถแล้วเขากับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เห็นเขาตีหัวฉันแกโกหกหญิงสาวร้องฉันไม่ได้โกหกเพราะฉันไม่ได้บอกใครเลยแต่มีคนเห็นเขาไปบอกเสี่ยผู้จัดการแล้วก็รู้อยู่แล้วผู้จัดการเป็นคนดุเขาสั่งตายเป็นตายสั่งเป็นเป็นเป็นแก้วรู้หรือเปล่าวันนี้เขาขังอ้ายไว้ที่โรงเลื่อยเขาเฆี่ยนหลังเสียยับเยินไปแล้วพรุ่งนี้ก็อาจฝังเสียเป็นๆก็ได้โธ่พี่สอนทำไมใจร้ายอย่างนั้นอ้ายไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้แกล้งช่วยเขาเถอะพี่นึกว่าช่วยลูกนกลูกกาฉันจะบอกเสี่ยให้ก็ได้ว่าอ้ายมันไม่ได้ทำอะไรแล้วอ้ายก็จะได้กลับมาหาแก้วแต่ถ้าอย่างนั้นฉันล่ะฉันได้อะไร เงินทองของเราก็ไม่มีทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีเงินอยู่5 บาทเท่านั้น ฉันให้อีก50 <laughs> ให้จริงๆแก้วแต่แก้วต้อง แก้วเอ้ยจะพูดอ้อมค้อมไปทำไมเป็นเมียฉันสักคืนไม่ได้เหรอไอ้คนใจหมาหล่อนร้องออกมาด้วยความลืมตัว <laughs> เอ็งนึกเลยอีแก้วว่าเอ็งจะรอดมือข้าไปได้ไอ้ผัวเอ็งมันก็ลงหลุมไปแล้วพวกข้าก็จะมาที่นี่อีกหลายคนหลายคนนะแล้วเอ็งจะมีผัวคืนเดียวนับสิบเอ็งไม่คิดหรอว่าเอ็งจะรอดไปได้ยังไงทำไมคนเราไม่มีใจเป็นพระเป็นเจ้าบ้างฉันมีผัวคนเดียวรักเขาเพราะเป็นเมียเขามีลูกกับเขาจะให้ลูกมันเสียใจว่าแม่มันใจเลวเหรอเรื่องเล็กนะ เสียงซ้อนหมดความปราณีแล้วแม้หญิงสาวจะตกอยู่ในความทุกข์โศกแม้จะเป็นเมียชายคนหนึ่งแม้จะมีลูกสองแล้วก็ตามป่าอันเปล่าเปลี่ยวที่หานางบำเรอใจไม่ได้ก็ทำให้ซ้อนมีความทะยานใจหน้ามืดตาลายหนักไปอีกและบัดนี้ไม่มีอะไรมากีดขวางทางเดินของเขาอีกแล้วพร้อมกันนั้นเขาก็เชื่อว่าเมื่อนางนี้ได้เสียตัวให้กับเขาหล่อนก็จะเป็นฝ่ายช่วยให้ความลับกลายเป็นความลับต่อไปชั้นเชิงเขาต้องเหนือกว่าเจ้าผัวหล่อนเป็นไหนๆอีกหน่อยหล่อนต้องเร่าร้องคร่ำครวญเรียกหาเขาเสียด้วยซ้ำไป เมื่อตัณหาราคะจับท่วมหัวใจก็มืดมนอนธการมองเห็นแต่ทางเดียวที่จะก้าวไปสู่ความสุขซ้อนถลันเข้าไปหญิงสาวซึ่งเตรียมสู้ตายถอยหลังเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อหยิบฉวยอะไรสักอย่างป้องกันตัวเองเด็กก็กำลังจะร้องไห้ลูกคนโตผุดลุกขึ้นมาหวังช่วยแม่ตามประสาเด็กก็ถูกซ้อนเอาเท้ายันเข้าให้ที่อกกระเด็นไปจนเสียงร้องจ้าดังขึ้นแต่ไม่มีมนุษย์ไหนจะได้ยินเขาเพ่นเข้ากระชากคอเสื้อชั้นในสีแดงและเก่าคล่ำคล้าของหล่อนกระชากให้เนื้อหนังมังสาส่วนบนหลุดออกมาสำหรับมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ยังมีน้ำใจเป็นมนุษย์อยู่บ้างคงไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตนเห็นนั้นมันยียวนชวนชมอะไรนักแต่สำหรับซ้อนเขามีแต่ความปรารถนายิ่งขึ้นนางเมียของอ้ายพยายามปัดป้องไม่ให้เกินเลยไปกว่านั้นแต่ไม่มีทางสำเร็จแรงประดุจช้างสารของซ้อนมีพลังอื่นช่วยเสริมในที่สุดผ้าผ่อนของหล่อนก็ไม่มีจะปกปิดร่างกายเนื้อตัวของหล่อนถูกกดลงไปดิ้นขุกขักกับพื้นมุมห้องและก่อนที่ทุกอย่างจะก้าวไปถึงจุดสุดท้ายของมันเรือนก็ไหวยวบชายคนหนึ่งพรวดเข้ามาซ้อนเหลียวมาเห็นเพียงแวบเดียวผู้นั้นก็เข้าถึงตัวเสียแล้วมีหนำซ้ำยังมีคนตามเข้ามาด้วยคราวนี้ซ้อนเห็นดาบขาววับในมือชายผู้นั้น เขาผวาเข้าหาปืนพกที่ปลดจากเอววางไว้ข้างหมอนหญิงสาวแต่ก็สายเกินไปขณะคลานจะหยิบปืนเพียงแค่เอื้อมเท้าอันเทอะทะของชายแปลกหน้าที่เข้ามาอยู่ในระยะประชิดก็เตะผางเขาที่กระโดงคางเต็มเหนียวความรักแบบสัตว์ร่างเปื่อยและสวรรค์ก็ดับวูบร่างนั้นผงะหงายผึ่งชักพับพับแอนไปเต้นมาเหมือนปลาถูกทุบหัว ป้างโดดเขาหยิบพนุงโยนให้หญิงสาวผู้เกือบจะได้รับเคราะห์สาหัสหล่อนรีบสวมใส่แล้วล้างขึ้นกระโจมอกความเดือดแค้นเห็นชัดแล้วว่าเมียเพื่อนถูกทารุณต่อหน้าต่อตาทำให้ป้างปรีเข้าหาซ้อนเงื้อดาบกะจะฟันให้ขาดสองท่อนสถานสายฟ้ากระชากแขนไว้เสียก่อน จะเอามันไว้ทำไมนายป้างถามเสียงสั่นตาแดงก่ำจิตใจเขาหมดสิ่งยึดเหนี่ยวเสียแล้ว เปล่าเลือดจะนองบ้านนี้ให้เดือดร้อนทำไมสถานพูดในคอคางมันยุบแล้วไม่เห็นเหรอถีบลงไปก่อนก่อนที่มันจะดับจิตบนเรือนหลังนี้ให้เป็นเสนียดจันไรกับบ้าน ป้างเหลียวไปมองซ้อนร่างนั้นดิ้นด้วยอาการชักของคนที่วิญญาณไม่สมัครใจจะสิงร่างต่อไปเขาก็เงยหน้าขึ้นมองสถานอย่างแปลกใจพลางยิ้มอย่างเป็นสุขแล้วไม่ได้พูดอะไรเลยจนคำเดียววางดาบลากร่างของซ้อนออกมาที่ประตูจับโยนลงไปข้างล่างโดยเกรงเอาว่าส่วนหัวต้องพุ่งลงดินก่อนแล้วซ้อนก็จบเรื่องราวของเขาเพียงเท่านั้น นายมาช่วยเองป้างพูดกับคำแก้วข้ารู้แล้วหญิงสาวพูดพลางคุกเข่าลงกราบที่เท้าสถาน 2-3 ครั้งมันทำได้สารพัดอย่างนายเรารู้หมดแล้วสถานบอกแต่เรื่องนี้แกต้องปิดปากให้ดีขืนพูดที่ไหนเข้าต้องเข้าคุกแล้วพวกมันจะมาเล่นงานแกตายด้วยฉันไม่พูดอะไรหรอกจ้าพูดไม่ได้งั้นเราไม่ต้องรอช้าจัดแจงหาเสียมไปขุดหลุมบ้างแกแบกไอ้ซ้อนไปฝังมันเดี๋ยวนี้เลยแล้วทีนี้หากผัวแกเป็นอะไรลงไปฉันจะเอาศพไอ้คนที่ทำให้ผัวแกตายมาให้แกให้จงได้ หญิงสาวหันมาปลอบลูกซึ่งเด็กพอเข้าใจว่าแม่ของตนมีคนมาช่วยแล้วสองพี่น้องก็นั่งกอดกันอยู่ที่มุมเรือนด้วยขวัญยังเสียนางแม่ลงมาข้างล่างหาเสียมได้ก็ออกนำหน้าป้างแบกร่างอันปราศจากวิญญาณของซ้อนเข้าไปในดงลึกและจัดการฝังให้เป็นที่เรียบร้อยชีวิตหนึ่งที่ไม่มีค่าอะไรเลยนอกจากเกิดมาก่อความชั่วร้ายโดยปราศจากความเมตตาก็อวสานเพียงแค่นี้ สถานมอบเงินให้นางเมียของอ้าย40 บาทกำชับสั่งเสียอย่างรอบคอบแล้วก็เดินทางกลับบัดนี้ป้างก็เป็นคนของเขาไปแล้วยังไม่มีปัญหาอย่างน้อยชายผู้นั้นย่อมรู้ตัวว่ามีส่วนร่วมในการสังหารคนเข้าให้แล้ว เขากลับมาถึงบ้านเอาเกือบสว่างนางเมียยังรอคอยผัวกับชายแปลกหน้าด้วยความเป็นห่วงป้างเล่าให้เมียฟังเป็นเราๆโดยไม่ได้พูดถึงผลที่ซ้อนได้รับกระทั่งกลายเป็นศพไปแล้ว แว่นอดใจไม่ได้แกเอามันไว้ทำไมช่างมันเถอะมันคงไม่มารังควานอะไรได้หรอกสถานตัดบทวันรุ่งขึ้นกลั่นมาถึงสถานก็เล่าให้ฟังว่าเขาจำเป็นต้องสังหารคนเสียคนหนึ่งแล้วด้วยความจำเป็นเพียงไร ฉันแค่เตะมันไม่ได้แรงอะไรเลยนะแต่มันกลับเสร็จไปแล้วเจ้าป้างนู่นก็ช่วยพุ่งหัวมันลงจากเรือนมันก็เลยเด็ดขาด กลั่นนั่งฟังแล้วนิ่งเงียบตาปริบปริบ